ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟเมฟขิงขิงนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มาเดน channel หวยมาเดน gaming กันเช่นเคยนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว AFK Journey ด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูกันต่อกับเกม AFK Journey นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับเฟสสองของซีซั่นใหม่เราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือมีให้เราอัพเลเวลเพิ่มขึ้นเลเวลตันจากเดิม หกร้อย ก็จากเดิมเนี่ยที่มันตันอยู่ตอนนี้ก็อัพไปถึง เก้าร้อย แล้ว แล้วก็มีด่านให้เล่นถึง หนึ่งพันแปดร้อย ด่าน และท้าย stage ก็จะมีการแข่งขันดันด่านอีกเช่นเคยเพื่อรับรางวัลนะครับ เพราะฉะนั้นเฟสสองมาอย่าลืมไปอัพเลเวลผ่านด่านเก็บทรัพยากรนะครับ แล้วก็อย่าลืมฟาร์มพวก Magic Charm นะ จะได้เก่งๆ และตีแรง ไปเล่นตีบอส อัพตัวละครนะครับ เล่นไม่ยากละเกม AFK Journey มันจะค่อนข้างอ่ะก็วน loop ตาม phase เรื่อยๆนะฮะ ทีนี้ตอนนี้นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเรื่องของตัวละครอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแล้วกันฮะ ว่าจะเปิดดีไหมนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ Nazrik นะครับผม Nazrik
You're within my sight.
ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เท่มากนะครับ พี่หมาดำของเรา Nazrik พ่อปลาหอก บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้น่าสนใจและมาแรงมากๆ ตัวนี้นะ ก่อนจะไปดู preview กันเนี่ยผมจะบอกเลยว่าตัวนี้เกิดมาเพื่อตีบอส
What are you looking at?
เลยนะครับ บอกว่าเลยแล้วกันนะ เกิดมาเพื่อตีบอสเลย เดี๋ยวให้ดูเอฟเฟกต์การเล่นของตัวละครตัวนี้คือเป็นตัวละครสายตีไกลนะครับ ที่ปาหอกเห็นไหมน้องจะปาหอกและน้องปาคีแรงมากเห็นสังเกตไหมครับคีแตกคีแตกนะครับคริกระจุยอ่ะและก็คริไม่ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามาแรงแซงทางโค้งสุดและตอนนี้นะครับ มาได้หลายวันละ จะมารีวิวให้ฟังว่าตัวนี้จำเป็นไหมซึ่งโดยรวมนะครับณปัจจุบันตอนนี้พ่อหนุ่ม Nazrik หมาดำเราเนี่ยเป็นหมาหรือเปล่าไม่ใช่เป็นแพะเออเป็นแพะมีเขาแล้วมะม่งมะหมาจากไหน ก็คือตัวนี้นะครับ ตีติดบอสละก็คือติด top ทีมตีบอสประมาณ สาม ตัวแล้วนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าในซีซั่นนี้เนี่ยมันมีบอสหลายตัวที่ต้องใช้ตัวละครตีไกลเป็นหลักอ่าไม่ว่าจะเป็นทาราซ่าหรือว่าเป็นไอตัวอัศวินนี่ก็ใช้ได้นะตัวนี้หรือว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวตัวใหม่อ่ะก็ใช้ตัวนี้ในการติด top ทีมตีบอสเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเกิดมาเพื่อตีบอสเลยที่ผมมาเลยให้ฟังว่า skill มีอะไรบ้างและใช้งานยังไงในการเล่นตัวนี้ อย่าลืมนะครับ ทุกคนอย่าลืมไปกด preview ดูตรงนี้ได้ว่าเล่นยังไงตัวละครมันปา skill ประมาณไหนแล้วเราจะได้เพชรสามร้อยนะครับนิดหน่อยก็เอานะสะสมไปเรื่อยๆมา Nazrik นะครับผม Nazrik ก็คือเป็นสีเหลืองเป็นคลาส S นะครับแล้วก็เป็นเผ่าเมาเลอร์เผ่าเหลืองนะแล้วก็ตีเป็นสายธนูตีระยะเจ็ดช่องเลยนะฮะคือ สายเหลืองสายเหลืองสายเขียวเนี่ยมันโดดเด่นมาตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าตัว support ทีมมันค่อนข้างเยอะ และไม่ว่าจะเป็นในการเล่นตีบอสเหลืองเขียวนี่เล่นได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมัน combo ง่ายนะครับ แล้วก็มีตัวละครที่ support ในเผ่ามันนะเยอะอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้และมาด้วยธีมที่เป็นแนวตีบอสอย่างนี้คือติด top team ตีบอสเลย เล่นได้ยาวๆ ไม่ไม่ไม่อยากรับประกันว่ายาวๆแล้วกันแต่ว่าช่วงนี้นะครับซีซั่นนี้เนี่ยผมว่าตัวนี้ใช้ตีบอสได้ยาวๆ และท้ายซีซั่นถ้าเกิดมีตัว ท้ายซีซั่นปกติมันจะมีการตีบอสท้ายซีซั่นเนาะที่เป็น Ravage Realm ที่เป็นตัวบอสสุดท้าย ตัวนี้ก็คงจะเป็น top damage ในเผ่าเหลืองแน่นอน คนที่ไม่มีก็อาจจะตามคนที่มีไม่ทัน รวมไปถึงการตีบอสรายวันทุกวันเนี่ย ตอนนี้ใช้ไปแล้ว สาม ตัว สามสี่ ตัวเลยนะที่ใช้ตัวนี้ในการเล่นตีบอส top team คนที่ไม่มีก็อาจจะไม่ติดอันดับ อย่างที่บอกนะครับว่าคือการเล่นเกม AFK Journey เนี่ยคอนเทนต์สำคัญสุดตอนนี้คือการตีบอสนี่แหละ เพราะมันได้รางวัลเยอะในการติด top team แล้วก็เอาทรัพยากรมาการ up ตัว ส่วนคอนเทนต์ PvP ผ่านด่าน ตัวละครมันเยอะมาก ใช้ทดแทนกันได้เยอะ คอนเทนต์ตีบอสนี่แหละครับเป็นคอนเทนต์หลักที่มันใช้ตัวทดแทนได้ค่อนข้างยาก อย่างเช่นคนที่มี Nazrik เนี่ยอาจจะ damage drop ไปใช้ตัวอื่นแทนเนี่ยแทนได้อาจจะ damage drop แล้วไม่ติด top อะไรเงี้ยมันคือค่อนข้างมีความสำคัญแล้วก็ Impact เยอะนั่นเองนะฮะแต่คอนเทนต์อื่นเนี่ยแทนได้เรื่อยๆ สบายๆ ไม่ว่าจะเป็นผ่านด่านหรือว่า PvP อะไรเงี้ยเนาะ อ่ะมา ulti ของพ่อหนุ่ม Nazrik ตัวนี้นะครับ เท่นะเป็นตัวละครที่เท่นะครับ เปิดมานี่เห็นมีหลายคนว้าวเหมือนกันนะตัวนี้ <laughs> ก็คือ สี่ วินาทีในการเริ่มการต่อสู้นะครับ Nazrik เนี่ยจะทำการ mark ศัตรู ตัวที่ศัตรูที่ทำ damage สูงที่สุด อันนี้คล้ายๆ หลายๆตัวนะที่มันมี skill mark mark หัวศัตรูตัวที่ทำ damage แรงที่สุดเนี่ย ถ้าเกิดคือตั้งแต่ซีซั่นใหม่มานะ มีตัวละครหลายตัวนะครับ ที่มัน mark หัวศัตรูตัวที่ตีแรงที่สุดในทีมศัตรูเนี่ยจะถูก mark หัว และตัวที่ถูก mark หัวเนี่ยจะโดนตีก่อนหรือโดนตีแรงขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะก็จะตายง่ายมากขึ้นนะครับ และบอกตามตรงว่าดีมากอ่ะก็คือจะ mark หัวตัวที่ตีแรงที่สุดกลายเป็นเหยื่อของพ่อหนุ่ม Nazrik ซึ่งพ่อหนุ่ม Nazrik เนี่ยจะทำการโจมตีตัวละครตัวนี้ก่อนเสมอที่ถูก mark หัวนั่นเองนะครับก็จะปาหอกใส่ตัวนี้เรื่อยๆจนมันจะตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ตีบอสมันมีบอสตัวเดียวเท่านั้นแหละที่มันตีแรง เพราะฉะนั้นบอสมันโดน mark หัวอยู่แล้วเป็นเหยื่อทำให้ทุก skill ของ Nazrik จะเข้าบอสหมดนะครับ แล้วก็การโจมตีค่อนข้างแรงเลยนะ อ่ะทีนี้ถัดมานะครับ เมื่อ Nazrik ใช้ skill ulti นี้นะครับ ก็จะทำการอ่าเหมือนมีการภาวนานะครับเป็นอ่าเป็นเป็นทำการภาวนานิดนึงแล้วก็ปาหอกสุดแรงนะครับ ซึ่งหอกนี้จะติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีคีนะครับทำ damage ปุ้มป้ามนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะ trigger Rend stack ทั้งหมดทำ damage เพิ่มเติมอีกเท่านี้เลย คือไอ Rend stack เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมันจะเป็นอีกหนึ่ง mechanic ของตัวละครตัวนี้ที่เวลาตีแล้วมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า stack เกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะในนี้เห็นปะ อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งสิ่งที่ ตัวนี้นะครับสำคัญ Rend stack เนี่ย อันนี้ mark หัว อันนี้เหมือนจะไม่เห็นนะ เหมือนจะไม่เห็น stack ว่ะ เออเหมือนจะไม่เห็น ไม่เป็นไรแต่คือเล่นเล่นไปเนี่ยตัวละครมันจะติด rend stack ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะขึ้น stack stack ไปหลาย stack ทีนี้เนี่ยพอ ulti ที่ใช้ไปนะครับ มันก็จะระเบิด stack นั่นเอง คือยิ่ง stack เยอะยิ่งทำ damage เยอะ คือนอกจากปาติด hit แล้วติด hit แล้วเนี่ยติดคีแล้วเนี่ยก็คือระเบิด stack ด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะ damage ค่อนข้างแรงเลย skill นี้ อันนี้เป็น ultimate นะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ย Savage Wound นะครับ ก็คือ Savage Wound นี่คือแบบปาหอกชุบปาหอกทำให้เลือดไหลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือ Nazrik นะครับ เมื่อไรก็ตามที่ Nazrik เนี่ยทำการโจมตีติดคีนะครับ อ่ะเขาจะทำ damage เพิ่มเติม หกจุดห้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บของเลือดศัตรูทั้งหมด เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เด่นเลยคือตีติดคีเยอะ passive มีคีบวกคี ulti ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์และแถมเดี๋ยวบวกคี damage ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไรก็ตามที่ Nazrik ตีติดคีนะครับ จะเพิ่ม extra damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดศัตรู เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้ <laughs> ตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดศัตรูอีกแล้ว เพราะฉะนั้นตีบอสแรงแน่นอนและโดย skill อื่นแม่งเสริมการตีบอสมากๆ ตัวนี้เลยเกิดมาเพื่อตีบอสอะไรที่ผมบอกนะฮะ ซึ่ง extra damage เนี่ยไม่สามารถเกิน max มีขีดจำกัดเพดานอยู่นะครับ ถูกแล้วเนี่ยไม่งั้นมันจะเกินโกงนะทุกทีก็ประมาณนี้แหละ แต่มีมี skill ที่ damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือด เอางี้ดีกว่า คือ skill นี้ไม่ใช่เป็นไม่ได้บอกว่าแค่ skill นี้ตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะ คือทุกๆการโจมตีของ Nazrik นะครับ ทุกๆการโจมตีไม่ว่าจะตีธรรมดาตี skill นี้ตี ulti ถ้าติดคีนะครับ จะเพิ่ม extra damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดนั่นเองนะฮะ ทีนี้นะครับไอ้ทุกๆฮิตของการโจมตี skill นี้นะครับ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดลดลง max เอช พี ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ กับ damage ที่ทำได้เนี่ยสูงสุดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่ามันจะไม่ลดเลือดบอส คือถ้าตีบอสนะครับ skill นี้เนี่ย มันจะทำ extra damage เพิ่มเติมเป็น true damage เลย อันนี้คือผมบอกเลยว่าอย่างที่บอกนะ ตัวนี้แม่งเกิดมาเพื่อตีบอสชัดเจนเลยอะคือ <laughs> เปิดมาก็คือใช้ตีบอสอะถ้าเอาไปเล่น พี วี พี ก็ พี วี พี เล่นได้นะ เพราะมี mark หัวตัวตัวที่ตีแรงไง ไอตัวที่ถูก mark หัวไอพวกตีแรงก็จะโดนเก็บไวขึ้น อ่ะเล่นได้เหมือนกัน แต่ว่านะ เห็นไหมครับ ถ้าตีบอสนะทำ damage เพิ่มเติมเป็น true damage ด้วยนะครับทุกคน นอกจากที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วอะคือตีตีทุกอันเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วนะครับ แถม skill นี้นะ ยังเพิ่มเติม damage เป็น true damage เพิ่มเข้าไปอีกเวลาตีบอส เพราะฉะนั้นมันจะแรงมาก และนอกจากนั้นนะครับ ทุกๆการโจมตีอ่าทุกๆห้าฮิตนะครับ การโจมตีของ Nazrik นะครับ ทุกๆห้าฮิตเนี่ย จะทำให้ติด stack rend นั่นเองนะครับ คือ stack rend เรียกว่า rend แล้วกันนะ ไอ้ stack rend เนี่ยสามารถสะสมได้สูงสุดถึง สามสิบ stack นะครับ และ stack นี้ไม่สามารถล้างได้ คือไม่ว่าคุณจะกัน ซี ซี หรือว่าล้าง debuff ดีบงอะไร debuff อะไรเงี้ย ก็ไม่ล้างล้าง stack นี้ไม่ได้นะครับ ติดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอสอะเวลาเราตีมันอยู่ตลอดไปตั้งตีตั้งหนึ่งนาทีสองนาทีเงี้ยสามสิบ stack สบายๆเลยนะครับ และเมื่อใดก็ตามนะครับ อย่างที่บอกนะ เมื่อใดก็ตามที่มันใช้ ulti มันจะระเบิด stack นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคืออ่าตัวละครที่ศัตรูที่ติด stack เลนเนี่ย เมื่อมันใช้ skill ultimate นะครับ มันจะโดน damage ต่อ stack ด้วย อีกต่างหาก คือถ้าเกิดเล่น พี พี เนี่ย ตัวละครมันถูก stack สามสิบ stack เนี้ย และไอตัวละครตัวนี้ฝั่งศัตรูนะครับ ใช้ ultimate ทีนึงนะ แม่งระเบิดตุ้ม อาจจะแตกเลยก็ได้ เพราะว่า damage คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง stack นะครับ อันนี้ก็ไปลองเล่น พี พี กันดูผมว่าก็เล่นได้อยู่เห็นไหมเออ คือมันตีบอสก็เด่น พี พี ผมว่าก็ได้อยู่อะเออ พันดานี้ไม่ต้องแล้วนะพันดามันมีตัวละครเยอะละเล่นใช้ตัวอื่นบ้างนะฮะ <laughs> อ่ะ ตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดแถม convert to damage ด้วยนะครับ ในการตีบอส แน่นอนผลมันถึงติด top ตีบอสละ สามสี่ บอสตอนนี้นะครับ อ่ะ skill ที่สามนะครับ Nazrik นะครับ จะทำการอ่ะปาหอกใส่ศัตรูที่ได้รับการ heal มากที่สุด แล้วก็จะทำการ stun ตัวละครนั้นเป็นระยะเวลา สาม วิ และก็ลดได้รับลด healing ด้วยนะ ลดอัตรา heal ด้วย เก้าสิบ เป็นระยะเวลา สิบห้า วิเลย ตัว healing ดัน อ๋อไม่ใช่ตัวละครที่ heal แล้วกัน คือจะมันจะมันจะปา skill นี้ใส่ตัวละครที่ heal เพื่อนสูงสุดในเกมในในการต่อสู้นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวละครที่เป็นสาย heal support เฮ้ยกูจะ heal เพื่อนนะครับ heal เยอะอ่าโดน Nazrik ครับปา skill สามใส่ตัว heal เลย ทีนี้ตัว heal เนี่ยโดนตัด heal ฮะแปลว่ามันจะ heal เบาลงเป็นระยะเวลา สิบห้า วิ แถม stun ตัว heal สาม วิ คือแม่งเป็นตัวละครที่ดีอ่ะ ผมว่าต้องมีว่ะ เพราะว่าตีบอสเด่นมาก พี พี skill พี พี เสริมเยอะนะ คือตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันจะมาทรงแนวตีบอสแบบ pure ๆเลย เล่นคอนอื่นไม่ได้เลย ที่ไหนได้นะครับ เล่น พี พี ก็ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่ามีทั้ง stun มีตัด heal มีแปะ stack ระเบิดตอนใช้ ulti นะครับ แล้วมีอะไรอีกฮะ อ่า มี mark หัวตัวตีแรง โอ้โห พี พี ผมว่าเล่นได้นะครับ <laughs> ไปหาทีม combo เอานะ อ่ะ passive ของ Nazrik นะครับ skill ที่สี่ก็คือเพิ่ม critical นั่นเองอย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเด่น critical อย่างเช่นอย่างเช่นไอ้ skill สองเนี่ย passive มันคือถ้าตีติด cri นะที่ผมบอกนะ มันจะทำ damage extra damage เพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์เลือด ถ้าคุณตีติดฮิติด cri ติดฮิมาจากไหนวะ <laughs> เพราะฉะนั้น passive นะครับ เพิ่ม cri ถึง สามสิบหก นะ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าไอ้ Nazrik เนี่ยมาทำการแปะ stack ครบ สิบห้า stack ในศัตรูแล้วเนี่ย ครบ สิบห้า stack เมื่อไหร่นะครับ มันจะทำการเพิ่มสูงสุดคือ สิบแปด cri ก็คือตรงนี้เพิ่มเมื่อไหร่ละ สี่สิบ ห้าสิบหก cri เลยนะ เกือบจะร้อยแล้วอะเออ คือทำให้ติด cri ได้มากขึ้นนั่นเอง แต่เงื่อนไขคือต้องแปะ stack ให้ครบ สิบห้า stack นะ มันจะทำให้ cri สูงขึ้นไปอีก นี่แหละครับ key สำคัญในการเล่น Nazrik ก็คือต้องแปะ stack ให้ไวที่สุด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการปลดละครตัวละครนั่นแหละว่าถึง M บวกถึง S บวกมันจะแปะ stack ไวขึ้น อ่ะ มาดูเลยฮะ อ่ะ นี่นะครับ skill ที่ห้านะครับปลดอาวุธของ Nazrik นะครับ ก็คือ Nazrik เนี่ยจะทำการลด cri resist ก็คือลด cri ลดต้านทาน cri ศัตรูลง สิบหก และสูงสุดก็คือถ้าอัพเวลตันนะ ลดต้านทาน cri ถึง สามสิบสอง เลยนะครับ บอกตามตรงว่าลดต้านทาน cri ถึง สามสิบสอง เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นให้แรงผมว่าขั้นต่ำอ่ะต้องต้องอันนี้ฮะ อ่าต้องปลดอาวุธอีกแล้ว เพราะว่ามันทำให้ลดต้านทานคีตัวเนี้ยสำคัญคือ mechanic การเล่นคือต้องแปะ stack และต้องตีติดคีมันถึงจะแรง ถ้าตีไม่ติดคีไม่แรงนะครับ ดังนั้นจะตีที่ติดคีเนี่ยก็คือ หนึ่ง เลยคือต้องอัพ skill นี้เต็ม และ สอง คือปลดอาวุธ อ่าอัพถึงเลเวลสองเนี่ยก็ลดไป ยี่สิบสี่ละ อีกอย่างนึงคืออ่า when play at least ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ถ้าศัตรูอัพเลเวลสามนะศัตรูมี rend stack ถึง สิบห้า stack นะครับ จะทำการลดเลือด ห้าสิบ แล้วก็เพิ่ม damage ที่ได้รับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมบอกตามตรงว่าตัวนี้ขั้นต่ำปลดอาวุธและต้องอัพถึงเลเวลสามนะครับ เพราะว่ามันลด ลดเลือดแถมเพิ่มทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยโดน damage แรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์แถมทำให้ติดคีง่ายขึ้น ขั้นต่ำเลยนะปลดอาวุธเลเวลสามฮะทุกคนเปิดเลยนะครับ ไปเปิดได้เลยตัวตรงนี้จบ ดูให้จบก่อนนะครับมาต่อ <laughs> ทีนี้บทสุดนะฮะบทสุดนะครับก็คือทุกครั้งที่ Nazrik นะครับตีติดคีนะครับ จะทำให้คี damage boost เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปด ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ cri rate ที่ Nazrik มี ก็คือถ้าเราเปิด Supreme Plus เนี่ย cri damage ระเบิดตุ้มต้ามอะ แรงกว่าเดิม แต่ว่าอันนี้แรงกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไป test ดูว่ามันจำเป็นไหมในการที่จะปลด Supreme Plus จำเป็นไหมนี่เดี๋ยวต้องรอดูกันนะ เพราะว่ามันแค่ ไอ้ปลด Supreme Plus เนี่ยเอฟเฟกไม่ได้มีอะไรเยอะ มันแค่เพิ่ม cri damage นั่นแหละ ทุกๆ ศูนย์จุดแปด เพิ่ม cri damage ศูนย์จุดแปด ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ cri rate ที่ Nazrik มี ก็คือจะทำให้ตีแรงขึ้นทำสกอร์ได้มากขึ้น แต่แรงมากไหมเดี๋ยวไว้ผม test ดูแล้วกันนะครับว่าแรงมากไหมเดี๋ยวเปิดแล้วมา test ดูกันอ่ะ เอาเป็นว่าตัวละคร Nazrik นะครับเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆ และผมบอกเลยว่ามันคงจะต้องมีอ่ะ
You're within my sight.
คือคนไม่มีอย่างที่บอกนะครับหนึ่งเลยคือการตีบอสใน top ทีมตีบอสเนี่ยอาจจะยากในหลายๆบอสเลยเพราะว่าตอนนี้มัน สามสี่ บอสแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่มันมาเนี่ยนะครับแล้วก็บอสท้ายซีซั่นอีกต่างหากที่คงจะต้องใช้และอีกอย่างหนึ่งคือในการเล่นด่าน Magic Charm นะครับด่าน Magic Charm เนี่ยมันจะมีด่านที่ต้องใช้ตัวละครตีไกลเยอะ ซึ่ง Nazrik เนี่ยมันตัวตีไกลและมันก็จำเป็นมากเลยตอนนี้ คือมันทั้ง mark หัวอ่าตีติดคีเพิ่ม damage damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอะไรอีกฮะแล้วก็ convert เป็น true damage ถ้าตีบอสด้วยแล้วก็อะไรอีกครับอ่า stun ได้นะ stun ตัว heal ได้ตัดเลือดตัด heal ตัว heal ได้โอ้โหมันค่อนข้างที่จะครบครันเล่นได้ทั้งตีบอสแล้วก็ พี พี นั่นเองใครที่สนใจก็ไปเปิดเดี๋ยวผมจะพามาเปิดกันในคลิปถัดไปฝ่ายตามในช่องเช่นเคยมามาลุ้นจุ่มกาชาเกลือกันฮะ <laughs> ตัวละครดีๆเนี่ยผมจะไม่พลาดอยู่แล้วนะครับซึ่งหลายๆตัวเนี่ยอย่างที่เราดูกันมานะครับในช่องก็คือหลายๆตัวมันดีนะแต่ว่าคำถามคือจำเป็นไหมแค่นั้นเลยนะครับถ้าจำเป็นเราควรต้องมีอย่างตัวนี้ผมว่าก็คงจะต้องกดไว้นะเพื่อนๆลองดูกันละกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ดูกันจนจบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยนะผมเราจะเจอต่อในคลิปหน้า เอ เอฟ เค Journey ก็มาเรื่อยๆเกมอื่นก็มีในช่องนะครับมาติดตามที่ช่องกันได้แล้วก็มีไลฟ์ที่ช่องปกติเลยช่วงเย็นช่วงค่ำแวะมากันได้มาพูดคุยกันได้นะครับไม่ว่าจะคุยเกมอะไรมาได้หมดเลยนะใครอยากสนับสนุนช่องนะครับรบกวนกดเข้าร่วมชวนใต้คลิปได้เลยนะครับเป็นชาวเกลือด้วยกันใครที่เป็นชาวเกลือขอให้ไม่เกลือตลอดไปขอให้ได้ของดีๆถูกหวยนะครับเจริญเจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไปนะครับ ไว้เจอในคลิปหน้าครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจะตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคยขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยครับผมสวัสดีครับ